ตอนที่ สาม การใช้และการบำรุงรักษาตู้ชีวนิรภัย
เมื่อทำงานกับตู้ชีวนิรภัย ผู้ใช้งานควรรู้ขั้นตอนการใช้ตู้อย่างถูกวิธี รวมไปถึงการบำรุงรักษาตู้ เพื่อให้ตู้ชีวนิรภัยทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ
ก่อนเริ่มใช้งาน หัวหน้าโครงการวิจัย หรือผู้ปฏิบัติงาน ควรประเมินความเสี่ยงของขั้นตอนการปฏิบัติงาน รวมทั้งจัดทำขั้นตอนการปฏิบัติงาน วิธีการควบคุมและลดความเสี่ยงจากการปฏิบัติงาน หากมีข้อสงสัย ควรปรึกษาเจ้าหน้าที่ด้านความปลอดภัยของหน่วยงาน การทำงานของตู้ชีวนิรภัย อาศัยการควบคุมความเร็วและทิศทางการไหลของอากาศ หากมีกระแสลมจากภายนอกตู้ เช่น การเปิด ปิดประตูห้อง หรือการเดินผ่านไปมาด้านหน้าตู้ชีวนิรภัย จะรบกวนม่านอากาศด้านหน้าตู้ ดังนั้น ควรมีตารางการใช้ตู้ชีวนิรภัย และมีป้ายเตือนว่ากำลังใช้งานตู้ชีวนิรภัย ติดที่ประตูทางเข้าห้องปฏิบัติการ โดยเฉพาะตู้ชีวนิรภัยที่อยู่ในห้องแคบหรืออยู่ใกล้ประตู เพื่อความปลอดภัย ผู้ปฏิบัติงานต้องศึกษาคู่มือความปลอดภัยก่อนเสมอ โดยเฉพาะขั้นตอนการปฏิบัติเมื่อสิ่งปนเปื้อนจุลชีพหกภายในตู้ชีวนิรภัย วิธีการฆ่าเชื้อและทำความสะอาดพื้นผิวเมื่อเกิดการปนเปื้อน ซึ่งอาจแตกต่างกันไปตามแต่ละห้องปฏิบัติการ ควรแน่ใจว่ามีการสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคล หรือ Personal Protective Equipment เช่น เสื้อกาว หน้ากากอนามัย แว่นตานิรภัย หรือถุงมือที่เหมาะสมเพียงพอกับจุลชีพที่ทำงานด้วย นอกจากนี้ การใส่ถุงมือยังช่วยป้องกันอนุภาคต่างๆ ที่มือของเราสามารถปล่อยออกมาได้ เช่น จุลชีพ หรือเซลล์ผิวหนังที่ตายแล้ว ที่อาจไปปนเปื้อนในงานที่ทำได้ ให้ทำการตรวจสอบว่าตู้ชีวนิรภัยนั้นได้รับการตรวจรับรองและยังอยู่ในช่วงการรับรอง เมื่อเริ่มใช้งาน เมื่อใช้งานตู้ชีวนิรภัย ให้เปิดตู้ชีวนิรภัย โดยเปิดสวิตช์พัดลม และเปิดหน้าต่างด้านหน้าตู้ โดยให้ช่องหน้าต่างที่เปิดมีความสูงตามที่บริษัทผู้ผลิตกำหนด ควรเปิดตู้ทิ้งไว้อย่างน้อย ห้าถึงสิบ นาที ก่อนเริ่มทำงานใดๆ ภายในตู้ เนื่องจากพัดลมควบคุมความเร็วอากาศ ต้องการเวลาในการทำงานให้ได้ความเร็วตามที่กำหนด และจะได้ดูดอากาศที่ยังค้างอยู่ภายในตู้นั้นออกให้หมดก่อนเริ่มทำงาน ในระหว่างนั้นให้ตรวจสอบการทำงานของตู้ชีวนิรภัย เช่น ตรวจดูเดนวาล์วว่าอยู่ในตำแหน่งปิดหรือไม่ หากตู้ชีวนิรภัยมีเกจวัดความดัน ให้ตรวจดูว่าความดันอยู่ในช่วงที่กำหนด หากพบว่าตู้มีความผิดปกติ เช่น เกจวัดความดันไม่อยู่ในช่วงที่กำหนด หรือพัดลมของตู้ไม่ทำงาน หรือมีเสียงสัญญาณเตือน ให้หยุดการทำงาน และรีบแจ้งผู้รับผิดชอบตู้ หรือหัวหน้าห้องปฏิบัติการ เมื่อเปิดตู้ชีวนิรภัยให้ทำงานสักครู่หนึ่งแล้ว ให้ลองตรวจสอบทิศทางของอากาศ ว่าอากาศไหลเข้าตู้อยู่เสมอ โดยใช้กระดาษบางๆ ชิ้นเล็กๆ ถือไว้บริเวณด้านหน้าช่องเปิดของตู้ ใกล้กับตะแกรง แล้วดูว่าปลายกระดาษชี้เข้าหาตู้ จากนั้นจึงทำความสะอาดพื้นผิวภายในตู้ โดยใช้น้ำยาฆ่าเชื้อที่เหมาะสม ทำความสะอาดพื้นผิวทั่วบริเวณพื้นที่ปฏิบัติงาน ผนังตู้ทั้งสามด้าน และด้านหลังของกระจกนิรภัย นำสิ่งของที่จำเป็นเข้าไปวางในตู้ชีวนิรภัย โดยทำความสะอาดฆ่าเชื้อก่อนนำเข้าไปวางในตู้ ไม่ควรวางของจนเต็มพื้นที่ปฏิบัติงาน เนื่องจากยิ่งวางของมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งเป็นการกีดขวางทิศทางการไหลของอากาศ ส่งผลให้การป้องกันการปนเปื้อนลดประสิทธิภาพลงได้ พึงตระหนักว่าไม่ควรใช้ตู้ชีวนิรภัยเป็นที่เก็บของ แบ่งพื้นที่การทำงานออกเป็นสามส่วน ได้แก่ ส่วนที่วางของสะอาดให้อยู่ด้านหนึ่งของตู้ชีวนิรภัย ส่วนที่ทำงานนั้นจัดให้อยู่ตรงกลางตู้ และส่วนที่วางของที่ปนเปื้อน หรือขยะให้วางไว้อีกด้านหนึ่งของตู้ หากต้องใช้สิ่งของหรืออุปกรณ์ขนาดใหญ่ภายในตู้ชีวนิรภัย ให้วางค่อนไปทางด้านหลังของตู้ ห้ามวางสิ่งของหรือแผ่นรองซับทับบนตะแกรงด้านหน้า หรือตะแกรงรอบๆบริเวณพื้นที่ปฏิบัติงานเป็นอันขาด เพราะจะเป็นการขัดขวางการดูดอากาศลง ขณะทำงานภายในตู้ชีวนิรภัย ควรหลีกเลี่ยงการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว หลีกเลี่ยงการเคลื่อนมือเข้าออกจากตู้ในทางขวาง แต่ควรเอามือเข้าออกจากตู้ โดยยื่นมือเข้าไปตรงๆ และพยายามเคลื่อนที่เข้าออก โดยให้ชิดกับตะแกรงด้านหน้า การเคลื่อนไหวขณะทำงานในตู้ ให้เริ่มจากหยิบของสะอาดมาทำงานบริเวณกลางตู้ แล้วจึงทิ้งขยะและสิ่งปนเปื้อนอีกด้านหนึ่งของตู้เสมอ และอย่าลืมปฏิบัติงานตามเทคนิคปลอดเชื้อ ไม่ควรใช้ตะเกียงบุนเซนหรือตะเกียงประเภทที่มีเปลวไฟตลอดเวลาภายในตู้ชีวนิรภัย เนื่องจากจะก่อให้เกิดความร้อน มีผลให้เกิดกระแสอากาศไหลวน ทำให้การควบคุมทิศทางการไหลของอากาศภายในตู้ลดประสิทธิภาพลง อีกทั้งความร้อนที่เกิดขึ้นนี้ อาจทำให้แผ่นกรองเฮปป้าเสื่อมสภาพก่อนเวลาอันควร หากจำเป็นต้องใช้เปลวไฟภายในตู้ชีวนิรภัย ให้เลือกตะเกียงที่มีสวิตช์จุดตะเกียงแบบอัตโนมัติ ซึ่งจะทำให้จุดตะเกียงเฉพาะเวลาที่ต้องการ ไม่ต้องจุดไว้ตลอดเวลา เมื่อเสร็จสิ้นการปฏิบัติงานภายในตู้ชีวนิรภัยแล้ว อย่าเพิ่งปิดสวิตช์พัดลมของตู้ในทันที ควรเก็บอุปกรณ์ตามขั้นตอนดังนี้ เริ่มจากปิดฝาขวดและภาชนะทุกชนิดที่อยู่ในตู้ ครอบปิดถาดรอง ทำความสะอาดฆ่าเชื้ออุปกรณ์ทั้งหมด ก่อนนำออกจากตู้ชีวนิรภัย ขยะที่ปนเปื้อนเชื้อให้ทิ้งในถุงขยะที่อยู่ภายในตู้ ไม่นำออกมาทิ้งข้างนอก เมื่อนำอุปกรณ์ออกจากตู้ชีวนิรภัยแล้ว ให้เช็ดทำความสะอาดพื้นที่ให้เรียบร้อย ถอดถุงมือทิ้งในถุงขยะในตู้ โดยไม่นำออกมาทิ้งนอกตู้ มัดปากถุงขยะให้เรียบร้อย แล้วพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อบริเวณด้านนอกของถุงขยะ ก่อนนำออกจากตู้ชีวนิรภัย เพื่อส่งทำลายตามวิธีปฏิบัติการกำจัดขยะติดเชื้อของห้องปฏิบัติการ เมื่อเสร็จสิ้นการทำความสะอาดแล้ว ให้ปิดตู้ชีวนิรภัย โดยปิดสวิตช์พัดลมและไฟของตัวตู้ แล้วปิดหน้าต่างด้านหน้าตู้ลงมาให้สนิท หากห้องปฏิบัติการกำหนดให้เปิดตู้ชีวนิรภัยไว้ตลอดเวลา ให้เปิดหน้าต่างตู้ทิ้งไว้ตามความสูงที่บริษัทผู้ผลิตตู้กำหนด สำหรับการใช้หลอดอัลตราไวโอเลตหรือหลอด ยู วี ในการฆ่าเชื้อนั้น อาจไม่มีประสิทธิภาพการฆ่าเชื้อมากเท่าที่ควร และต้องบำรุงรักษาหลอด ยู วี อยู่เสมอ แต่หากจำเป็นต้องใช้ ควรเปิดหลอด ยู วี เมื่อกระจกนิรภัยของตู้ปิดสนิท และปิดสวิตช์พัดลมของตู้ชีวนิรภัย หลังเปิดแสง ยู วี แล้วไม่ควรมีผู้อื่นอยู่ในห้องปฏิบัติการ เพราะแสง ยู วี เป็นอันตรายต่อผิวหนังและดวงตา นอกจากการทำความสะอาดฆ่าเชื้อพื้นผิวภายในตู้ชีวนิรภัย ทั้งก่อนและหลังใช้งานอย่างเป็นประจำแล้ว ควรกำหนดให้มีการทำความสะอาดตู้ชีวนิรภัย เพิ่มเติมอยู่เสมอ ได้แก่การทำความสะอาดเดรนแพนของตู้ เดรนแพน คือถาดรองใต้พื้นที่ปฏิบัติงาน มีลักษณะเป็นอ่างที่รองรับพื้นที่ปฏิบัติงาน เพื่อป้องกันในกรณีที่ของเหลวที่มีการปนเปื้อนเกิดหกในปริมาณมาก จะไหลลงมากักเก็บในเดรนแพน ผ่านตะแกรงบนพื้นที่ปฏิบัติงาน การทำความสะอาดเดรนแพน มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ หนึ่ง ปิดพัดลมของตู้แล้วถอดพื้นที่ปฏิบัติงานหรือ Work Tray ออก จะเห็น Drain Pan ซึ่งอยู่ด้านล่าง ให้พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อลงไปให้ทั่ว ปล่อยทิ้งไว้ให้น้ำยาทำปฏิกิริยาสักครู่หนึ่ง สอง ให้ตรวจสอบว่ามีเศษแก้วหรือของแหลมคมตกอยู่หรือไม่ หากมีให้ใช้ปากคีบคีบออก สาม เช็ดออกด้วยกระดาษอย่างระมัดระวัง สี่ ใส่ Work Tray เข้าไปดังเดิม นอกจากการบำรุงรักษาที่กล่าวมาแล้ว ตู้ชีวนิรภัยควรได้รับการตรวจรับรองเป็นประจำทุกปี หรือทุกครั้งหลังจากมีการเปลี่ยนแผ่นกรองเฮปาหรือมีการซ่อมแซมใหญ่ เพื่อตรวจสอบว่าตู้ที่ใช้งานอยู่นั้นยังคงทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ การตรวจรับรองตู้ชีวนิรภัยควรเป็นไปตามข้อกำหนดตามมาตรฐานที่ตู้นั้นถูกผลิตขึ้น ซึ่งการทดสอบเพื่อรับรองประสิทธิภาพตู้จะมีพารามิเตอร์ที่แตกต่างกันไปตามแต่ละมาตรฐาน ผู้ใช้ควรศึกษาคู่มือของตู้เพื่อให้ทราบว่าควรใช้มาตรฐานใดในการตรวจรับรองตู้ และดำเนินการโดยผู้ตรวจรับรองที่ผ่านการฝึกอบรม ในวีดิทัศน์นี้ได้ยกตัวอย่างการตรวจรับรองตามมาตรฐาน เอ็น เอส เอฟ แอนซี สี่สิบเก้า ของประเทศสหรัฐอเมริกาที่มีพารามิเตอร์ดังต่อไปนี้ การทดสอบปฐมภูมิเป็นการทดสอบที่ต้องทำทุกครั้งที่มีการตรวจรับรองตู้ชีวนิรภัย ประกอบไปด้วยการทดสอบดังต่อไปนี้ หนึ่ง การวัดความเร็วลมผ่านพื้นที่ปฏิบัติงาน Downflow Velocity Test สอง การวัดความเร็วลมเข้าหน้าตู้ Inflow Velocity Test สาม การทดสอบหารอยรั่วของแผ่นกรอง เฮปา HEPA Filter Leak Test สี่ การทดสอบรูปแบบการไหลของอากาศ Airflow Smoke Pattern Test ห้า การประเมินการติดตั้ง Site Installation Assessment Test หก การทดสอบหารอยรั่วของตู้ Cabinet Integrity Test เฉพาะตู้ชีวนิรภัยชนิด Class ทู Type เอ วัน ที่ผลิตก่อนปีคริสตศักราช สองพันแปด เท่านั้น การทดสอบอื่นๆ เป็นการทดสอบที่ไม่จำเป็นต้องทำในการตรวจรับรองตู้ชีวนิรภัย แต่เป็นการทดสอบพารามิเตอร์ที่ช่วยให้ผู้ใช้ตู้ปฏิบัติงานได้อย่างสะดวกสบาย ซึ่งหากผู้ใช้ตู้มีความประสงค์ก็สามารถขอให้ผู้ตรวจรับรองดำเนินการทดสอบได้ การทดสอบนี้ได้แก่ หนึ่ง การตรวจหาไฟรั่ว Electrical Leakage and Ground Circuit Resistance and Polarity สอง การตรวจวัดความเข้มแสง Lighting Intensity สาม การตรวจวัดความสั่นสะเทือน Vibration สี่ การตรวจวัดระดับเสียง Noise Level เมื่อได้รับรายงานการตรวจรับรองตู้ชีวนิรภัย ผู้ใช้ควรจะตรวจสอบรายงานผลการตรวจรับรอง โดยอ้างอิงค่าการยอมรับจากคู่มือการใช้งานตู้ ตู้ที่ผลิตโดยใช้มาตรฐานต่างกัน หรือรุ่นผลิตต่างกัน มักจะมีค่าการยอมรับที่ต่างกันไป ดังนั้นผู้ใช้จึงควรศึกษาคู่มือการทำงานของตู้สำหรับการแปลผลการตรวจรับรอง
ตู้ชีวนิรภัยไม่ใช่อุปกรณ์วิเศษที่จะเนรมิตความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้งานได้ แต่ผู้ใช้เองต้องใช้ตู้ให้ถูกวิธี ดูแลบำรุงรักษาตู้อย่างเหมาะสม และมีการตรวจรับรองตู้อย่างสม่ำเสมอ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของคุณ ชุมชน และสิ่งแวดล้อม